คำนึงในส่วนของการใช้เสียงเพลง เนื่องจากว่าบนแพลตฟอร์มของ TikTok ของเราเอง ในส่วนของการที่เราจะลงโฆษณา 1 ชิ้นงานได้จำเป็นที่จะต้องมีเสียงเพลงนะคะ โดยที่เสียงเพลงของทาง TikTok ที่เราแนะนำค่ะ ควรที่จะเป็นเสียงเพลงที่มี beat ที่ค่อนข้างที่จะดังนิดนึง สิ่งที่เราแนะนำเลยก็คือเป็น beat ที่ upbeat เพื่อที่จะให้วิดีโอของเราค่ะ สร้างความน่าตื่นเต้นมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าเวลาที่ audience ของเราได้มีการรับชมวิดีโอไปแล้ว ถ้าเกิดว่าเขาได้รับฟังเสียง beat ที่มันเป็นเสียง beat ที่ค่อนข้าง upbeat ก็จะช่วยเหลือในส่วนของการสร้างความน่าตื่นเต้นของวิดีโอนั้นๆ ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะ อย่าพลาดข้อความสำคัญ เนื่องจากว่าของเราค่ะจะเป็นวิดีโอที่จะเป็น short video platform ดังนั้นค่ะเพื่อที่จะทำให้โฆษณาของเราเป็นที่ดึงดูดใจ ในส่วนของวิดีโอโฆษณาเราก็ควรที่จะบอกข้อความที่สำคัญไปเลยตั้งแต่ช่วงวินาทีแรก ๆ ว่าวันนี้ค่ะ โฆษณาของเราที่เราต้องการที่จะปล่อยผ่านไป จะมาขายสินค้าไหน หรือว่าถ้าหากเรามีโปรโมชั่นใด ๆ ค่ะ แนะนำว่าให้ใส่ข้อความสำคัญในส่วนของตรงนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะที่ให้คนมารีวิว หรือว่าเขียนเข้าไปในวิดีโอได้เช่นกันนะคะ ส่วนถัดมาค่ะ ให้อินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้ช่วยเล่าเรื่องราวนะคะ ในส่วนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าการที่เราใช้คนหนึ่งคนเข้ามาช่วยพูดถึงสินค้าของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้วิดีโอของเราเป็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้น โดยเฉพาะถ้าหากเราใช้คนที่เขามีชื่อเสียงอยู่แล้วบนแพลตฟอร์มของ TikTok หรือว่าที่เรา รับทราบกันในความหมายของคำว่าดาว TikTok เนี่ยค่ะ ก็จะเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของการที่เราสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารไปหาทาง audience ของเราได้ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนเด่นคนดังที่เขาอยู่บน TikTok ของเราแล้วเนี่ย ทาง audience ของเราก็อาจที่จะมีแนวโน้มที่สนใจในส่วนของวิดีโออยู่แล้ว เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ที่ติดตามพวกอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้น ก็จะช่วยเหลือในด้านของทั้ง view through rate ที่ทำให้คนสนใจวิดีโอของเรายาวนานขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งคลิกนะคะ ว่าพอเห็นวิดีโอที่มีดาว TikTok มาช่วยพูดถึงโฆษณาของคุณแล้วเขาก็จะมีแนวโน้มที่จะคลิกไปเพื่อที่จะอ่านข้อความเพิ่มเติมขึ้นใน landing page ของเราก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนที่ 4 ค่ะ เกาะติดเทรนด์ล่าสุด ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนื่องจากว่าวิดีโอบน TikTok จะค่อนข้างที่จะไปไวมาไว เราอาจที่จะเห็นกันว่าวิดีโอที่ดังอยู่แล้วเมื่อช่วงเดือนที่ผ่านมา หรือว่าเพลงที่ดังอยู่แล้วในช่วงเดือนที่ผ่านมา อาจที่จะไม่ได้รับความนิยมณปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าแพลตฟอร์มของเราเป็นแพลตฟอร์มที่โดดเด่นในเรื่องของ trendsetter เทรนเนี่ยมันไปไวมาไวตลอดเวลา ยิ่งถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้างวิดีโอที่สามารถเกาะติดเทรนด์เหล่านั้นได้ตามช่วงระยะเวลาต่างๆ ก็จะเป็นผลดีสำหรับทางแบรนด์เราที่เมื่อไหร่ที่คนเห็นโฆษณาของเราก็จะรับทราบหรือว่ารับรู้ว่าในส่วนของตรงนี้จะเป็นอะไรที่มัน on trend แล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะดูวิดีโอชิ้นนี้นะคะ ส่วนที่ 5 ค่ะ เล่าเรื่องราวของคุณให้สนุกและสอดแทรกอารมณ์ขัน ต้องบอกเลยว่าใน เรื่องของอารมณ์เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะกับคนไทยที่คนไทยชอบอะไรที่มีความสนุกสนานเฮฮาอยู่แล้ว ยิ่งเขาเห็นวิดีโอที่มันสอดแทรกความสนุกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ entertainment อาจที่จะเป็นเรื่องของการเต้นหรือว่าพูดถ่ายทอดเรื่องราวให้มีความตลกขบขันเข้าไปในนั้น ใส่แก๊กตลกตลกเข้าไปก็จะช่วยเหลือให้วิดีโอของเราค่ะ เป็นวิดีโอที่น่าสนใจได้เช่นกันนะคะ ส่วนถัดมาค่ะ ถ่ายทำวิดีโออย่างเป็นธรรมชาติในแบบฉบับของ TikTok ในส่วนของวิดีโอที่เป็นธรรมชาติตามจริงแล้วตัวเนี้ยค่ะ จะเป็นอะไรที่ง่ายมาก อยากให้ทุกท่านลองนึกภาพดูว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดแพลตฟอร์มของ TikTok เข้าไปแล้วค่ะ เราจะเห็นว่าวิดีโอที่โดนถ่ายด้วยแนวตั้งจะเป็นส่วนที่เราเห็นได้บ่อยๆ ถ้าเกิดว่าเทียบกับแนวนอนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะต้องบอกเลยว่าวิดีโอที่ถ่ายด้วย sizing แนวตั้งหรือว่า 9 ต่อ 16 จะช่วยเหลือในด้านของการทำให้โฆษณาของเราเนี่ย เวลาที่คนเห็นเขาก็จะสามารถ capture attention ได้เป็นอย่างดีเลย เพราะว่ามันถูกต้องกับหน้าจอโทรศัพท์เวลาที่เขาเห็นวิดีโอของเรา แล้วก็อีกอันนึงเลยเราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราเข้าไปดูแพลตฟอร์มของ TikTok เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เขาเข้ามาเป็น element สำคัญค่ะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราแนะนำว่าควรที่จะใช้คนเป็น element เพื่อที่จะเสริมสร้างโฆษณาให้มันเป็นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็กลืนกินกับความเป็น TikTok มากที่สุดนะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ สื่อสารกับผู้ชมของคุณโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าแบรนด์ของเราต้องการที่จะรีวิวสิน